ว่าไงแวะว่ากูเนี่ย
หวัดดี
เออเออ
วันนี้เบื่อเบื่อที่บ้านแม่เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นี่มึงแบกอะไรมาด้วยเนี่ยสวยดีว่ะ
เป็นไงกล้องใหม่
จริงเหรอวะไหนๆลองมาถ่ายกูหน่อยดี
เฮ้ยอยากได้ดิเออถ่ายให้
เอาดีๆนะเว้ยขอเด็ดเท่จนสาวมอง
เดี๋ยวดีเดี๋ยวถ่ายให้โอเคปะเออ
เอออืม
เตรียมโพสท่านะพร้อมยัง
กูพร้อมตั้งแต่เกิดแล้วเอาให้โปรนะเว้ย
พร้อมนะเฮ้ยตั้งท่าตั้งท่ารอๆดีๆโอ้
ก็นี่ไง
ถ่ายแล้วนะมองมาที่เรานี่มองมา พร้อมนะสามสองหนึ่ง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ฮัลโหล ทำไมเหมือนกับ แม่กูเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย โหเฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ย เอาเป็นว่า ขอตัวพ่อก่อน ฮัลโหลพ่อ นี่มันอะไรกันเนี่ย ทุกอย่างแปลกไปหมด ลูกรู้ความลับของกล้องสีดำได้แล้วใช่ไหม ตอนนี้กลับมาบ้านก่อน ยังไงนะพ่อ